ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สี่นอยเมื่อวานนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ สี่นอยเมื่อวาน นี่ มาหนึ่ง นี่ มาวินเห็นไหม มาวิน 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 แล้วก็มาวินแปดสี่ อ่า มาหนึ่งอีกนะคะ มาหนึ่งอีก มาสามสี่ บนล่างเลยนะคะ ถ้ารูดแล้วก็คือบนล่างแล้วก็วินได้ วินได้ วินได้นะคะ วินได้สามสี่ แล้วก็ อันนี้คือไปไม่ถึงฝันนะทุกคน ไปไม่ถึงฝันนะ อันนี้คือไปไม่ถึงฝัน แล้วก็ มาหนึ่งค่ะ มาหนึ่งนะคะ อืม ได้เท่านี้นะคะ ประมาณนี้ อืม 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 รอบต่อไปได้อีกอย่างพี่น้อง สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ สำหรับไปกับไปสองนะทุกคน ถ้าใครเล่นแค่นี้นะคะ ได้ประมาณนี้ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สองหนึ่ง สองห้า สองแปด นะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สองหนึ่ง สองห้า สองแปด นะคะ แต่จะจะวินให้นะคะ จะมีวินหกตัว วินห้าตัว แล้วก็วินสี่ตัวนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยว อ่า นะนี่ สี่หก ศูนย์เก้า ซื้อสองเก้า อย่าลืมสองหกนะ ยังไงก็มาสองก็ได้อยู่แล้วนะคะ สองอะไรก็ได้อยู่แล้ว กันไว้นิดเดียวก็พอนะทุกคน อืม วันนี้เด่นเป็นพิเศษก็คือ สี่หกแปด วันพฤหัสนะ ถ้าจะเบิ้ล แค่นี้ค่ะ ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลนะ เน้นอะไรดีจ้า สี่หกแปดค่ะ สองสี่หนึ่งอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ อยู่ในนี้หมดแล้ว เน้นอะไรดี เน้นอะไร เน้นในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ขีดเส้นใต้คือเน้นนะคะ อืม นะคะ สี่หน่อย กิจพิปกติ วี ไอ พี นะคะ ประมาณนี้ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะ ถ้าเล่นแค่นี้นะคะ อันนี้คือวิน วินหกตัว วินห้าตัว วินสี่ตัว แล้วก็วินสามตัวนะคะ ทุกคนจับให้เท่านี้พอ แล้วก็เด่น สี่หกแปด ที่ สี่หกแปด เพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นเลขประจำวันอยู่แล้วนะคะสำหรับวันพฤหัสก็คือ สี่หกแปด ถ้าใครเคยตามแนวทางก็จะรู้อยู่นะคะว่านี่คือ สี่หกแปด ก็คือตัวเด่นของวันพฤหัสนั่นเองนะคะ ทุกคน นะฮะ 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 ประมาณนี้นะ ถ้าจะเบิ้ลก็ สองสอง สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ประมาณนี้นะ ขอให้โชคดี